ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบางโขมด ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบางโขมด ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 4 ตำบลบางโขมด อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี มีสมาชิกทั้งหมด 34 ราย มีกองทุนหมุนเวียน 160,000 บาท มีการระดมหุ้นจากสมาชิกของศูนย์ โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วย นายทองสุข อ่อนละมัย ประธานศูนย์ นายธนพัฒน์ พัดเงิน รองประธานศูนย์ นายวิเชียร โล่ทองคำ เหรัญญิก นายประจิม วรดิถี ประชาสัมพันธ์ นางสาวสังวาลย์ ภาคมนตรี เลขานุการ สดปช.ตำบลบางโขมด ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการวันสต็อปเซอร์วิส จำนวน 351,980 บาท ประกอบด้วย เครื่องผสมปุ๋ยพร้อมอุปกรณ์เสริมงบประมาณ 185,200 บาท แม่ปุ๋ย 3 สูตร งบประมาณ 84,330 บาท ชุดตรวจวิเคราะห์ดิน จำนวน 10 ชุด งบประมาณ 47,450 บาท จัดอบรมเชิงปฏิบัติการและจัดเวทีเชื่อมโยงเครือข่าย สดปช. สพก.และแปลงใหญ่ งบประมาณ 35,000 บาท การดำเนินงานของ สดปช.ตำบลบางโขมด สดปช.ตำบลบางโขมด ได้จำหน่ายปุ๋ยที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการวันสต็อปเซอร์วิสให้กับสมาชิก และมีบริการจัดหาปุ๋ยให้กับสมาชิกเพื่อต่อยอดธุรกิจของศูนย์ และมีเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการ ให้บริการผสมปุ๋ยแก่สมาชิกของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และเกษตรกรผู้ที่สนใจ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมี ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินแก่สมาชิกและเกษตรกรที่สนใจ ส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มทำกองปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในการลดต้นทุนในการผลิต ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบางขโมด ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สู่การพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หนึ่งจังหวัด หนึ่งโมเดลธุรกิจ ระดับเขต ประจำปี 2564
คือช่วงปุ๋ยถูกเนี่ยก็คือในช่วงฤดู การผลิตที่ไม่ได้เริ่ม คือเกษตรกรเนี่ยจะรอน้ำอย่างเงี้ย2-3 เดือนเงี้ยช่วงเนี้ยปุ๋ยจะถูกมาก แต่ช่วงที่ปุ๋ยแพงเนี่ยก็คือช่วงที่เกษตรกรได้น้ำแล้วได้ฤดูนาปีแล้วมีน้ำท่าทำเนี่ยปุ๋ยก็จะแพงขึ้น ซึ่งณตอนนั้นน่ะผมคิดว่าผมจะไปซื้อปุ๋ยตัวเนี้ย ในช่วงที่มัน ปุ๋ยราคาถูกเนี่ย เอามาสนับสนุนกลุ่ม เพราะว่า ถึงเราซื้อมาถูกแต่เราก็ไม่ได้ขายแพงไงเราก็จะ ขายถูกนี่แหละ แต่ว่าในข้อตกลงก็คือว่า คุณจะต้องเพิ่ม เงินน่ะมาลูกละ10 บาท กระสอบละ10 บาท เพื่อให้กลุ่มมันโตได้ แต่คราวนี้เมื่อมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจเงี้ย ปุ๋ยแพงเนี่ย เราคิดว่าสักวันหนึ่งอะราคาตรงเนี้ยมันจะต้องกลับมา อยู่ณจุดหนึ่งที่เราสามารถบริหารจัดการได้ เราก็จะซื้อปุ๋ย เป็นแม่เพราะเราสนับสนุนให้ กลุ่มเราใช้แม่ปุ๋ยผสมอยู่แล้วสดปช.ของตำบลบางขโมดเรานะครับเราได้มี ใบอนุญาตในการจำหน่ายปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เรามีเครื่องผสมแล้วเนี่ยเราก็เลยมากำหนดกันว่า เมื่อเราใช้แม่ปุ๋ยที่จะมาผสมเนี่ยก็คือ เราจะคิดค่าบริการ เป็นการช่วยค่าไฟลูกละ5 บาทนะครับคือเวลาประชุมเครือข่ายสปก.หรือแปลงใหญ่ก็ดีเนี่ยครับเราก็จะเอาวาระนี้เข้าแทรกเข้าไปด้วย โดย เราจะขายให้กับ สมาชิก แล้วก็ในชุมชนใกล้เคียงที่ยินดีจะใช้ บริการของเรา